ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ขอสวัสดีท่านผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับทุกท่านนั้นเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนา ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ เปิดคำทำนายดวงชะตาในเดือนตุลาคม สาวลัคนาราศีพฤษภผู้ที่มีบุญทั้งหลาย อยู่ภายใต้ดาวพฤหัส ดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง สำหรับในเดือนตุลาคมนี้ ยกให้ดวงราศีพฤษภเป็นราชาแห่งโชคลาภเงินทอง สำหรับในเดือนตุลาคมนี้ จะมีดาวแห่งโชคลาภที่โดดเด่นเอามากๆ มีลุ้นได้โชคลาภร้อยครั้งยิ่งใหญ่ เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ราวกับปาฏิหาริย์เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้าน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านนั้น ทุกทิศทุกทาง จนแทบตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว จงยอมือสาธุ รับเอาพลังงานดีๆแบบนี้ เข้าตัวของท่านโดยด่วน ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาเศรษฐีมาตั้งแต่กำเนิด และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้น ขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว หนีให้ตายก็หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะแต้มบุญของตัวท่านนั้น ที่เคยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เริ่มจะทำงานแล้ว และจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน สำหรับคนที่เกิดในชาวลัคนาราศีพฤษภ ชะตาราศีของชาวราศีพฤษภจะสดใสร่าเริง จะมีบุญเก่าคอยส่งเสริมและหนุนนำ ทำให้ชาวราศีพฤษภ จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย รู้แล้วเงียบไว รู้สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะรู้ถึงเคล็ดลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใส่เพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อน พ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือ ดวงชะตาวาสนาของชาวราศีพฤษภนั้น เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นอย่างกับตาเห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวง และจับไพ่ดวงชะตาขึ้นมา เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ในปีพศ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยให้โชคให้ลาภ และอยากสื่อถึงท่านว่า สาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน และเตรียมต้อนรับเอาเงินแสนเงินล้านเข้ามาในชีวิตของท่าน ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ เพราะคลิปนี้นั้นพ่อหมอขอบอกได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตให้ตัวท่านนั้นฝากทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกท่านช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน เงินทองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่าน จะได้พบแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนโต หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำธุรกิจค้าขายสิ่งใด ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหนุนนำดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้ว ถึงกับขนลุก เมื่อพ่อหมอได้กล่าวโอวาทให้แก่ผู้คนที่มากราบไหว้ท่าน เมื่อพ่อหมอได้เอ่ยออกมาว่า ต่อให้ใส่บาตรเป็นร้อยองค์พันองค์ ก็ไม่เท่ากับตัวท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่าย ถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่ำรวย หมดหนี้หมดสิน ให้รีบทำด่วน ก่อนที่จะสายเกินไป ดังนั้นทางช่องดวงเศรษฐีจึงได้รวบรวมเอาคำโอวาทที่พ่อหมอได้กล่าวโอวาทแก่ผู้คนทั้งหลายนำมาบอกตัวของทุกท่าน ให้ได้รับรู้ด้วยกัน และให้ตัวของท่านนั้นนำไปปฏิบัติตาม แล้วตัวของท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสิน จะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลย ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ลึกลับที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อนของชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงได้ส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนของชาวลัคนาราศีพฤษภจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาล โดยการถูกเลขถูกเบอร์ เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภได้นำเคล็ดลับนี้ไปใช้ ขอบอกได้เลยว่าชีวิตจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ขอฟันธง ขอบอกเอาไว้เลยว่า เคล็ดลับนี้มีเพียงที่นี้ที่เดียว ถือว่าเป็นบุญบารมี บุญวาสนาของสาวลัคนาราศีพฤษภที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากนั้นจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบอย่าหาว่าไม่เตือนและนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้วจะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตาและชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าทำได้ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไปก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ความทุกข์จะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเทมาแบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นหมั่นทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรการทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาทความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวรท่านไม่ให้ชีวิตของท่านก้าวหน้าไม่ให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลงและจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำและท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกินไม่มีเงินทองหยิบจับสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคปัญหาก็เพราะว่าท่านนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวรกับท่านการทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นท่านสามารถถวายสังฆทานใส่บาตรหรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้แต่ทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญนั้นก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรขออย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลยและอีกอย่างให้ตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นรักษาศีลห้าปฏิบัติศีลห้าแล้วทุกอย่างจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ท่านรักษาศีลห้าเอาไว้ ถ้าท่านทำสิ่งต่อไปนี้จะเป็นการค้ำชูดวงชะตา เสริมดวงเสริมบารมี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านให้เปิดขึ้น ให้ตัวของท่านนั้นปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลห้า และทำบุญ อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน และถ้าท่านทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว